โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง LEEDOBUK เนาะ เย่ วันนี้ วันนี้ วันนี้เรากลับมากับ การรีวิวอีกแล้วเนาะ คราวนี้จะเป็นการรีวิว ตัวของ Mobile Suit เนาะ คราวนี้ไม่ได้เล่นเกม คราวนี้ไม่ได้เล่นเกมเนาะ บอกไว้ก่อนไม่เล่นเกม วันนี้ วันนี้ เมื่อไม่นานวันนี้เราไปสอยโมจีนมา เนาะ เพราะอยากลองฝีมือ ผมจะมารีวิวให้ฟังเว้ยว่าพวกคุณน่ะควรคิดให้เยอะๆก่อนจะซื้อแม่งมาเว้ย เนาะ อย่างแรกเนาะ เดี๋ยวเอาตัวโมเดลออกไปก่อน ของที่ผมซื้อเนาะมันก็คือตัวของอ่า เอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่แหละ นี่คือตัวของ Reborn Gundam เนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นของจีน มันก็กลายเป็น Reborn Fighter <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่ขำมากเนาะ เรามาดูรอบๆกล่องกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือมีโลโก้ของมัน ดูดิ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู นี่ มันเขียนว่า <laughs> เลโก้ มันเลโก้ มันคือเลโก้ นี่คือกล่องข้างๆ ค่อนข้างเหมือนกับของบันไดเลยนะ แต่มันไม่เหมือนกับตรงที่ว่า Reborn Fighter ไอ้เชี่ย นี่ข้างหลังก็จะเป็นการแบบบอกสรรพคุณ ด้านหลังไม่มีอะไร ด้านหลังเป็นกล่องกระดาษโง่ๆ อ่ะ นี่คือกล่องข้างมัน ข้างในมันคร่าวๆเนาะ และเดี๋ยวผมจะให้ดูคู่มือของมันเนาะ แป๊บนึง อ่ะ วันนี้มุมกล้องมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่านี้อยากลองมุม อยากลองเปลี่ยนแนวด้วย เนาะ แป๊บนึง จุบจุบจุบ ราคามันน่ะถูกนะ ของพวกโมจีนน่ะ ราคาค่อนข้างถูกเลยแหละ แต่ถามว่าดีไหม เอาจริงๆไปซื้อของแท้เถอะ เออ ไปซื้อของแท้เถอะ ให้มันจบๆไป เนาะ ใครอยากลองอยากอะไรก็แล้วแต่พวกคุณเลยฮะ แต่ว่าจริงๆไปซื้อของแท้เถอะ เนาะ นี่ นี่คือคู่มือของมันเว้ย นี่คือคู่มือของ Reborn Fighter เนาะ หรือ Reborn Gundam นั่นแหละ เนาะ นี่โดยที่ด้านล่างเนี่ย ปกติอะถ้าเป็นของบันไดใช่ไหม ตัวนี้มันจะเป็น story ส่วนตรงนี้จะเป็นโมเดลกับคนขับเนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่มี ถามว่าข้างในเหมือนกันไหม นั่นแหละ เหมือนกับของ Reborn เลย Reborn ทางบันไดอ่ะ เออ ส่วนวิธีประกอบก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เราก็ เหมือนเดิม ประกอบไปไปเรื่อย ประกอบไปมานั่นแหละ ประกอบจนมันเสร็จเนาะ นี่คือคู่มือของมันคร่าวๆนะ โอเค ช่างหัวมันไม่ได้สำคัญละ ทีนี้ มา มาคุยกับตัวมันว่า นี่ เนาะ เดี๋ยวเราปลดอะไรพวกนี้ก่อน เออ มา เดี๋ยวเราจะเผามันให้หมดเลยเว้ย สำหรับใครที่แบบอยาก อยากรู้ว่าโมจีนมันเป็นยังไง ได้ มาดูคลิปผม แล้วเดี๋ยวพวกคุณจะรู้ เออ ผมเชิญให้พวกคุณเข้ามาดูเลยฮะ ถือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ เนาะ ได้ ได้ละ อ่า โอเค เนาะ โอเค เห็นชัดละ ตัวของโมเดล เนาะ ตัวของโมเดลของมัน ขนาดเท่ากับตัวของบันไดเลย เนาะ เออ ด้วยถามว่า พอต่อเสร็จอะ เป็นไงบ้าง อย่างแรกเลย ฝืด ชิบหายด้วย และหลวม ชิบหายด้วยเหมือนกัน มันมาแพ็คคู่เลยเว้ย ทั้งความฝืดความหลวมเนี่ย ดูดิ เนี่ยขนาดข้างๆเนี่ย มันไม่ได้แน่นเหมือนบันไดนะ ถ้าของบันไดอะ มันก็ไม่ได้ เอ่อ ฝืดเลย มันไม่ได้หลวมขนาดเนี้ย เก็ตปะ เออ เนาะ โอเค ถอด ดูถอดให้ดู นี่ และเฉพาะของรีบอร์น ผมไม่รู้ ไม่รู้ดิ อันนี้ของบันไดอ่ะ ผมยังไม่รู้ เพราะผมยังไม่ได้เก็บ เนาะ มันจะมีความฝืด อย่างไอตัวเนี้ย ดูดิ เนี่ย เนี่ย ขนาดขยับอ่ะ อ่ะ ได้ยินเสียงแล้ว น่ะ ไม่ได้ยิน นี่ แต่ว่าพอส่วนอื่นเนี่ย หลวม หลวมจัดๆด้วย เนาะ แล้วก็เนี่ย ในส่วนของตรงเนี้ย อย่างไอตัวส่งของกระโปรงด้านหลังของมันเนี่ย เนาะ ผมก็ต้องเอากาวตาช้างอะมายันไว้ไม่ให้มันแบบมันตกลงมา เพราะเวลาตกอะมันน่ารำคาญ มันแบบขยับที่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เราจะเปลี่ยนโหมดก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก และอย่างนี้นี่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 ดูดูดู นี่ ส่วนของข้อต่อไม่ค่อยพอดีกัน ไม่พอดีกันเลยเว้ย ขนาดบีบแล้วอะ ก็คือถ้าจะต่อไอ้ของโมจีนอะ คุณได้ปวดฟันแน่ผมบอกเลย เพราะว่าอะไร กัดแม่ง กัดหนีบอะ อันนี้ผมบางจุดอะ ผมต้องใช้ฟันกัดอะ เออ เนาะ เพราะชิ้นส่วนมันแบบ มัน มันเรียกว่ายังไง มัน มันไม่พอดีกันอะ เออ มันไม่พอดีกันเลยเว้ย เออ ก็เลยแบบ บางจุดก็แบบ เย้ย บ้าเอ้ย เนาะ ในส่วนของข้อต่อ ส่วนของข้อต่อเนาะ ก็จะมี เนี่ย ดูดิ ก็ยังขยับได้ แต่ว่าไม่ควรขยับบ่อย เพราะว่ามันจะหลวม อืม จริงๆข้อดีมันก็มีนะ แต่ข้อเสียเป็นส่วนใหญ่เลย เนาะ อ่า มา ผมเพิ่งนึกอะไรได้อีกอย่าง นี่ อย่างตรงเนี้ยดูดิ เห็นปะ เห็นไหมในกล้องมัน อ่า ไม่โฟกัส โอเค โฟกัสละ นี่ ต่อไม่ได้ พอต่อไม่ได้เป็นไง จอยไม่เท่ากัน แล้วมันหัก เออ มันหักเลยเว้ย พอเสียบเข้าไปแน่นเกินอ่ะ มันแตก เออ มันแตกข้างในเลย หมายถึงจอยอ่ะ เออ ไม่ใช่อะไรอย่างนั้น นี่ ได้อย่างดูส่วนของอาวุธเนาะ นี่ เห็นปะเนี่ย เออกล้องมัน fucking blur blur มาก โอเค ดูในส่วนของอันนี้ดิ เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า เนี่ย ส่วนของตรงนี้ จะเห็นไหมมันเป็นจุดขาวๆอ่ะ เพราะว่ามันต่อเข้าไป แต่ว่ามันไม่แน่น เออ มันไม่แน่นเลย แต่กล้องตอนนี้ไม่โฟกัสเลย เฮ้ย กล้อง เฮ้ย กล้องโฟกัสหน่อยเฮ้ย อีเวน เนาะ อย่างตัวของอาวุธมันอะ ดูดิก็เห็นรอยขาวๆเนี่ย เออ เห็นรอยขาวๆ ก็คือมันชิ้นส่วนอะ มันไม่พอดีกัน แล้วมันแบบ มันฝืนอะ มันฝืนใส่เข้าไปอะ เออ ส่วนตรงโล่ ตรงโล่ก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะ มันก็เข้ากันได้แบบพอดี แต่ว่าถามว่าถ้าแกะออกมา ก็คือฝืด ก็คือแน่นและอาจจะหักไปเลย ข้อเสียของมัน นี่ และส่วนตรงนี้ที่ผมเกลียดชิบหาย เกลียดสุดๆเลย เนาะ ก็ของไอโมจีนเนี่ย คือสติกเกอร์ คือสติกเกอร์เลย อยากจะบอกให้ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เป็นสติกเกอร์ของตัวของ Reborn Gundam โมจีนเนาะ เออ นี่ นี่คือส่วนที่ผมเกลียดชิบหายเลยเว้ย เกลียดแบบด่า ผมด่าเลยอะ เออ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมวางจัดจัดกล้องแป๊บนึง เนาะ ผมจะบอกทำไมผมด่ามันเว้ย นี่ อย่างชิ้นส่วนตรงนี้เนาะ มันเป็นชิ้นส่วนของตรงนี้ของไอรีบอน หรือก็คือไอตรงเนี้ย ไอตรงกระโปรง ก็คือส่วนตรงนี้ของกระโปรง แป๊บนึง เชี่ย เชี่ย มุมกล้องไม่น่า เนาะ อย่างไอสติกเกอร์เนี่ย มันก็คือส่วนกระโปรงของรีบอนตรงนี้ ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงไม่เอาไอ้ติ๊กเกอร์นรกเนี่ยติดใช่ไหม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเว้ย น่า เนาะ โอเค เพราะว่าเมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยเนาะ อย่างตัวส่วนที่ผมบอกเว้ยว่าผมอะเกลียด เกลียดติ๊กเกอร์มากๆเลยเว้ย คือยังไง มา เดี๋ยวให้ดู นี่ แค่เนี้ย แค่นี้ก็เป็นปัญหาแล้ว แกะยาก อย่างต่อมา อ่ะ หามุมให้ เดี๋ยวเราหามุมให้ แป๊บนะ ใช่ มันแกะยาก อย่างที่สอง ตัวนี้ของมันอะน้อยมาก คือกาวมันอะมันไม่ดีจริงๆอะ อ่ะ โห นี่แกะเสร็จละ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย ดูสิ ได้ยินเสียงไหมอ่ะ เนี่ย ดูสิ ตัวกาวอ่ะ มันไม่ได้ เนี่ย ตัวกาวอ่ะ เวน เนี่ย ตัวกาวอ่ะ คือมันติดกับตัวของกระดาษอันนี้ไปเลย เออ ซึ่งเวลาถอดออกมา มันไม่ติดกับตัวชิ้นส่วนพวกนี้นะ เออ และสำหรับอันนี้ใครคือใครอยากต่อ มันเป็นแบบนั้นหมดเลย เออ ซึ่งผมทำยังไงให้มันติดอย่างนี้ ง่ายๆฮะ ที่บ้านทุกคนน่าจะมี โอ๊ย นี่ คือผมแก้ปัญหาด้วยการแบบ นี่ ใช้ ที โอ เอ เนาะ ต้องเป็น ที โอ เอ เท่านั้น ถ้าเป็นกาวอันอื่น ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าเป็นกาวอันอื่นนะ ตามทฤษฎีที่ผมคิดนะ มันจะลื่น พอมันลื่นแล้ว ตัวกาวอ่ะ กับกระดาษอ่ะ มันไม่ได้กินกัน เออ ของ ที โอ เอ อ่ะ อย่างน้อยอ่ะ ถ้าใส่ลงไปอ่ะ กระดาษกับตัวของพลาสติกอ่ะ มันกิน เออ มันจะติดนิ่มไปเลย ติดเข้าไปเรียบๆเลย เนาะ แต่ของอันอื่นอ่ะ มันใช้เวลาเยอะกว่ากว่าจะแห้งอะไรด้วย เออ นะ ผมก็ต้องเอามาทาแล้วก็ติด ทาแล้วก็ติด และชิ้นส่วนที่เป็นพวกกระจกหรือพลาสติกใสอย่างเงี้ย มันหลวมมากๆเลย ซึ่งแก้ปัญหายังไง แน่นอนฮะ หนีไม่พ้นกาวตาช้าง เอากาวตาช้างมาป้ายรอบๆ แล้วก็แปะ เออ นี่ แล้วก็ส่วนตรงนี้ จะเห็นได้ว่าเขาอ่ะ มันกรีดแล้วมันอันนี้นะ เพราะอะไร เพราะตัวของพลาสติกมันอ่ะ มันไม่มีร่องหรืออะไรแบบเป็นเหลี่ยม layer ที่มันแบบดูดีอ่ะ เหมือนของบันได เออ มันก็เลยทำให้แบบ เออ เวลากรีดแล้วมันก็มีปัญหาชะแวบไปชะแวบมา นี่ นี่คือส่วนที่มีปัญหาด้วยอย่างก็คือแก้ว แก้วของมันตรงเนี้ย ไม่มีติ๊กเกอร์ ไม่มีสี แล้วทำยังไงอ่ะ ก็ต้องใช้ไอ้ที่เป็นพวกไอ้ปากกา paint ของพวกอันนี้เอาเนาะเข้ามาช่วย นั่นแหละ ดีนะที่ว่าส่วนของตรงเนี้ยมันเป็นสีดำ ผมเลยเอาตัวของปากกาเมจิกสีดำอะระบายลงไป เออ ให้มันเป็นแบบอันนี้ลงไป เออ อ่ะ โอเค ทีนี้ อีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องชิ้นส่วน ชิ้นส่วนไม่ครบ นี่คือปัญหาใหญ่เลย ชิ้นส่วนไม่ครบ ไอ้นี่ของผมในกล่องนี้มันมีแค่อันเดียวเท่านั้น เพราะปกติเราอย่างที่เรารู้ๆกันว่า Reborn อ่ะ มันแปลง มันแปลงร่างนั้นไปเป็นสองโหมดเนาะ เออ เป็น Reborn เฉยๆ แล้วก็ Reborn Cannon เนาะ เราจะไม่แปลง เราจะไม่แปลงให้ดูให้ละกัน เพราะว่าชิ้นส่วนมันค่อนข้างแบบ อ่อนอะ เออ ผมก็เลยแบบว่า เออ โอเค ไม่เป็นไร เนาะ เพราะตรงนี้ก็เริ่มแตกละ ด้านในอ่ะ แตกเลย อืม เราก็เลยแบบว่า เออ ไม่อยากขยับมันเยอะ อืม และอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นส่วนที่เมื่อกี้ผมเพิ่งคิดได้เลยเว้ย ก็คือเนื้อของพลาสติก เออ เนื้อของพลาสติกของไอ้ตัวเนี้ย มันค่อนข้างหยาบกว่าของบันไดอีก ถ้าเป็นของบันไดมันจะลื่นลงไปใช่ไหม แต่ว่าของไอ้เนี่ย มันจะจับและรู้และเห็นได้เลยเว้ย ว่ามันแบบ มันหยาบอะ มันหยาบเกินอะ เออ มันหยาบแล้วมันมีความแบบว่า ถึงสีมันอาจจะ ไม่ มันสดกว่านะ มันสดกว่า แต่ว่าความหยาบของมันอะ เราจะเห็นได้ชัดมากๆเลย เออ และสีบางจุดที่ควรเข้มอะ มันก็ไม่เข้มเว้ย เออ จะเห็นได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย ตัวที่เป็นกระโปรงของไอ้รีบอนอะ มันจะเข้มกว่านิดนึงใช่ไหม แต่สีของไอ้ตัวเนี้ย ก็คือต้องอาจต้องไปทำสีเองอะ ให้มันเข้มกว่านี้อะ เออ นั่นแหละ ส่วนตรงไหนให้ติอีก ที่ติหลักๆเลยนะ ที่ผมรู้สึกแย่กับมันมากๆเลยเว้ย ก็คือส่วนของสติกเกอร์ เออ ไอตัวชิ้นส่วนน่ะ ผมไม่ค่อยเท่าไหร่กับมันหรอก เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะ ผมไม่ได้เล่นโหมดของริบบอนอยู่แล้ว ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ชอบโหมดไอของไอ กันแคนนอน เออ ก็เลยไม่ได้มีปัญหาอยู่ละ แต่ว่าที่เกลียดสุดๆเลยก็คือ ไอตัวสติกเกอร์ที่มันขาดเนี่ย คือเนื้อกาวของมันอ่ะ มันติดลงไปกับกระดาษของมันเลยอ่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มากๆ เออ ใครจะซื้อก็คิดให้ดีๆนะฮะ เนาะ โอเคก็ไม่มีอะไรละ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับผมเนาะ ครั้งหน้าเราอาจจะมารีวิวพวก พวกอะไรอย่างนี้อีกนั่นแหละ แต่ว่าจะบอกข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ถึงส่วนใหญ่ไม่เป็นข้อเสียก็เหอะให้ฟังเนาะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วเจอกันจ้า ผม